สวัสดี YouTube คุณนิวแฟนเพจ KhunNew Lifestyle นะครับ วันนี้นิวพามาชมบ้านสวนที่ต่างจังหวัดช่วงพักผ่อนในวันหยุดยาวปีใหม่นะครับ อันนี้เป็นไอเดียสำหรับคนที่ จะเกษียณงานนะครับ ปลูกผักขายอยู่บ้านสวนหลังเล็กๆเรียบๆสบายๆไม่ต้องหลังใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้วันละ 200-300 บาทได้นะครับ อันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายนิวเป็นคนอยู่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กำลังสวย เดี๋ยวจะพาดูอีกต้นหนึ่ง หวีใหญ่มากๆ ที่พัทยาน่าจะหวีละ90นะครับ แต่ที่บ้านนิวแม่ขาย 30-40 บาท อันนี้เป็นสวนมะละกอ เหนื่อยๆก็นั่งพักนะครับ เวลาทำสวนพ่อชอบมานอนบริเวณนี้ อันนี้มีผักชีใบเลื่อย ส่วนนั้นก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ ที่น้องชายทำไว้ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย กล้วยหอม ส่วนมากจะเป็นกล้วยหอม อันนี้ก็จะเป็นแตง ไม่แน่ใจว่าเป็นแตงกวาหรือแตงอะไร ลูกจะเป็น สีเหลืองๆ ไม่รู้ว่าเป็นแตงกวาหรือแตงอะไร ตัวป่วนประจำบ้านเสือเสือ อีกตัวนึงไปไหนโอ้รู้จักนั่งด้วย เก่งจัง ไหนหมอกไปไหนฮะพี่หมอกไปใส่ อันนี้เป็น ต้นมะม่วง กำลังออกดอก มะม่วงลูกใหญ่ๆนะครับลูกละกิโลเลยต้นนี้ แถวบ้านน่าจะเรียกมะม่วงหัวช้าง เขือเทศสวยๆ ผักชีลาวต้นที่แก่แล้วแม่ก็จะเก็บไว้ ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ไว้ปลูกในปีถัดไป สวยๆเลยครับ ต้นผักชีลาว ดอกสวยๆ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ อันนี้เป็น คะน้านะครับ คะน้าจะชอบ ช่วงอากาศหนาวๆช่วงฤดูหนาวจะปลูกได้สวย ส่วนนี้จะเป็นกวางตุ้ง ดอกกำลังสวยเลยแม่จะเก็บไปขาย ทุกเช้านะครับได้วันละ200-300อันที่มันแก่แล้วก็จะเก็บให้หมดแล้วก็จะปลูกใหม่ เรื่อยๆนะครับ อันฝั่งนี้ก็กวางตุ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ กำลังเพาะใหม่แล้วก็ ต้นเล็กๆนี้น่าจะเป็นผัก พันธุ์ผักกวางตุ้งนะครับเพาะไว้ปลูก กล้วยกำลังออกลูกเต็มเลยครับ ต้นนี้ก็มี เก่งเอ้ย เล่นตามพระอาทิตย์ออก บรรยากาศบ้านสวนนะครับ ที่ต่างจังหวัด อันนี้ต้นมะม่วง อันนี้กำลังสวย น่าจะใกล้ได้ตัดแล้ว อันนี้ผักชีจีน หรือผักชีฝรั่งนะครับ ที่เขาเรียก ภาษาอีสานจะเอิ้นผักชีจีน ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นหอม แล้วก็ล้อมด้วยผักชีลาวต้นเล็กๆ มีกองฟางด้วยนะครับ อันนี้ ไว้เลี้ยงวัวหรือไม่ก็เอาไว้คลุมดินเวลาปลูกผักได้นะครับ ชมทุ่งนาพระอาทิตย์ตกดิน
ฝากติดตามผลงานพวกเราได้ทางช่องทาง YouTube ไทยระแดง อีสานเรคคอร์ด